เอ่อในข้อที่สองครับเขาบอกว่าสมมูลกับข้อใดต่อไปนี้อุ้ยธรรมดามากเลยพิงค์ทำไมก่อนก็จัดรูปจัดรูปยังไงให้ตรงกันก็อาจจะมีการยุบกันยุบไปอะไรก็ได้ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นในที่นี้อืมเจอท่าแล้วอันนี้พิงค์ทำยังไงก่อน
เออนี่เศษหน้าหรือหลัง
เปลี่ยน เปลี่ยนนี้เสร็จหน้าหรือหลังอันนี้คือก้อนหน้าอันนี้คือก้อนหลังโอเคพี่เปลี่ยนก่อนนิเศษนะครับก้อนหน้าหรือก้อนหลังโอเคเอ่อหลังจากนั้นทำไงต่อพี่ครับก็เอ่
กระจายนิเสธ
อ เอาตัวหนอนกระจายก่อนใช่ไหม
อือฮึ
ถ้ากระจายต้องแจกเข้าตรงนี้ให้หมดปะแล้วก็กลับหมดเลยปะ
ใช่
จะได้เป็นอะไรนะนิเศษ P หรือ Q ปะ
และ
และ P ปะ
ใช่
อันนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนก่อนหรือก้อนหลังอันนี้เป็นอะไรนะ R หรือ R หรือดึงได้ไหมดึงได้
ได้
ก็ได้เป็น S และนิเศษ S ทันไหมซึ่งก้อนหลังอ่ะเราตัดทิ้งได้เลยอันนี้ได้เท็จแน่นอนเราสมมติตัวเลขเอาก็ได้ถ้าเป็นตัวตรงข้ามกัน
ทันค่ะ อือฮึ
เราสมมติเป็นตัวแปรก็ได้หน้าจริงหลังหนึ่งถ้าจริงตัวหนึ่งตัวหลังก็เป็นเท็จถ้าหน้าเป็นเท็จหลังก็เป็นจริงมันจะตรงข้ามกันแต่เชื่อมด้วยและยังไงก็พังหมดนะครับแสดงว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยเลยนะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เป็นตัว
ตัวด้านหน้า อ่ะ
R ขึ้นอยู่กับตัว R ส่วนก้อนหลังเอ้ยก้อนหน้าสุดทำคล้ายๆกันกระจายก็ได้กระจายก่อนก็ได้อ่ะเอาไปเชื่อมกับตัวนี้นะอ่ะสิ่งที่พี่ได้ออกมาพี่ก็จะได้เป็นอ่ะเดี๋ยวรอไล่ก่อนสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คืออะไรนะ
นิเสธพีและพี
นิเศษ P และ P ครับเชื่อมด้วยหรือนะเอานี้มา
คิวและพี
Q และ P ต่อไปเชื่อมด้วยหรือ R เลยได้ไหม
อ่าใช่
เพราะว่าไอ้ก้อนไอ้ก้อนหลังเราตัดทิ้งตรงนี้ได้เลยตรงช่วงเนี้ยตัดทิ้งได้เลยนะครับขึ้นอยู่ปัจจัยตรงนี้เอามาต่อกันได้เลยนะครับโอเคพอได้เสร็จปุ๊บพี่จิวได้ว่าเฮ้ยไอ้ก้อนหน้าก็โดนเหมือนกันป่ะได้เท็จป่ะ
ใช่
ก็คือตัดทิ้งอีกขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ชื่อ Q และ P
คิวอืม
งั้นพี่แปลว่าพี่ได้ละ Q และ P หรือ R
เหลือ
คำตอบสุดท้ายต้องได้ประมาณนี้คำตอบสุดท้ายต้องได้ประมาณนี้ต้องขึ้นอยู่ปัจจัยตามนี้เพราะฉะนั้นข้อไหนที่มีคล้ายๆกันพี่ดูแลเล็งแล้วไม่สามก็สี่แต่แค่ดึงตัวร่วมแค่ดึงตัวร่วมแต่แต่ข้อสามตรงที่สุดเพราะว่าเรากระจายหรือ R เข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้จัดรูปให้ตรงช้อยหรือจะเอาช้อยจัดให้ตรงกับตัวสีเขียวของพี่ก็ได้พี่ได้เป็น Q หรือ R ปะเชื่อมด้วยและปะแล้วก็อะไรต่อ P หรือ R ปะปรากฏว่าสับที่สับที่กับข้อสามเราตอบได้เลยจบเรียบร้อยครับโอเคนะครับ
ใช่ ครับ